บทที่ 87 Blade Dance เปลวไฟ เจนเทนสโนและลิตเทิลซองเริ่มดึงมอนสเตอร์จากสองด้าน ก่อนที่พวกเขาจะเข้าใกล้ระยะ 30 หลาได้ มอนสเตอร์ก็ค้นพบตัวพวกเขาแล้ว ดวงตาของมอนสเตอร์เปล่งแสงสีแดง หันหัวมาจ้องมองผู้บุกรุกทั้งสอง เตือนภัย เตือนภัย ตรวจพบผู้บุกรุก หลังจากสัญญาณเตือนดังขึ้น Mechanical Golem และ Mechanical Warrior ทั้งหมดในรัศมี 40 หลา ต่างตื่นตัว มอนสเตอร์เมคานิคอลรอบๆ ล็อกเป้าหมายไปที่ผู้เล่นสองคน และในชั่วพริบตา ทั้งสองคนถูก Mechanical Golem และ Mechanical Warrior หลายร้อยตัวไล่ล่า ZhaoYueru รู้สึกตกใจอย่างลับๆ เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ โชคดีที่เธอไม่ได้รีบร้อนลงมือดึงมอนสเตอร์ ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงตายหมดแล้วแน่นอน พี่แบล็กเฟลม การดึงมอนสเตอร์แบบนี้จะไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะ ZhaoYueru เห็นเจนเทนสโนและลิตเติ้ลซองทั้งคู่ถูกกองทัพเมคานิคอลไล่ตามอย่างใกล้ชิด หากพวกเขาไม่หนีทันเวลา อาจตายไปแล้วตอนนี้ ใจเย็นๆ ด้วยเอฟเฟกต์ของ Speed Scroll มอนสเตอร์เมคานิคอลพวกนี้จะไล่ตามพวกเขาไม่ทัน ซื่อเฟิงพูดอย่างมั่นใจ หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง ตามที่คาดไว้ ไม่มีมอนสเตอร์เมคานิคอลตัวไหนไล่ตามทั้งสองได้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ซื่อเฟิงทำนาย หลังจากดึงมอนสเตอร์เมคานิคอลรอบๆ ได้หมดแล้ว ทั้งสองคนก็วิ่งอ้อมหลุมใหญ่ที่ว่างเปล่า ขณะที่ Mechanical Golem และ Mechanical Warrior ไล่ล่าพวกเขาไม่หยุด ทั้งสองคนมีความชำนาญในการดึงมอนสเตอร์มาก ภายในเวลาไม่นาน พวกเขาก็รวมกลุ่มมอนสเตอร์เมคานิคอลสองคลื่นให้เป็นคลื่นเดียว ในใจ ZhaoYueru พูดไม่ออก เธอก็มี Speed Scroll เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ไอเทมนี้แพงเกินไป แม้แต่สมาชิกปาร์ตี้ของเธอ แต่ละคนก็มี Speed Scroll เพียงหนึ่งแผ่น เพื่อไว้ช่วยชีวิตตัวเอง เธอไม่เคยคิดว่าซื่อเฟิงจะหยิบออกมาใช้ได้อย่างง่ายดายถึงสองแผ่น และยังใช้เพียงเพื่อดึงมอนสเตอร์ด้วย มันเป็นการใช้อย่างฟุ่มเฟือยจริง ๆ อย่างไรก็ตาม มันเป็นความจริงว่าด้วย Speed Scroll เพิ่มเติมนี้ ทั้งสองคนสามารถดึงมอนสเตอร์ทั้งหมดได้อย่างปลอดภัย แต่ตอนนี้ปัญหาที่แท้จริงมาถึงแล้ว หลังจากดึงมอนสเตอร์มามากมายขนาดนี้ พวกเขาจะจัดการกับมันยังไง พวกเขาไม่มีเวทมนต์โจมตีหลายเป้าหมาย และแม้จะมีก็ไม่กล้าใช้ การทำเช่นนั้นจะทำให้การควบคุมความเกลียดชังยุ่งเหยิง เพราะ MT ของพวกเขาไม่ได้เรียน skill ขั้นสูงอย่างคราวม็อก เมื่อนั้นทุกคนจะตายกันหมดแล้ว ซื่อเฟิงเข้าใจคำถามที่ทุกคนคิดอยู่เป็นธรรมดา อย่างไรก็ตาม เขาเพียงแสดงรอยยิ้มลึกลับ และเดินไปข้างหน้า ในอีก 10 วินาที พวกนายทั้งสอง ดึงมอนสเตอร์ทั้งหมดมาที่ตรงกลาง ซื่อเฟิงพูดในแชทปาร์ตี้ เข้าใจแล้ว เจนเพื่อนสนูตอบ พูดจบ ซื่อเฟิงก็หยิบม้วนกระดาษสีแดงเข้มที่ประณีตออกมา แล้วกางออกครั้งเดียว คาถาต่างๆ ถูกเขียนเต็มไปด้วยภายในม้วนกระดาษ เพียงแค่แสงที่ออกมาจากคาถา ก็เพียงพอจะทำให้มานาไฟในบริเวณรอบๆเซาะซ่า จากการเห็นสิ่งนี้ แม้แต่มือสมัครเล่นก็รู้ว่าไอเทมที่ซื่อเฟิงหยิบออกมาไม่ธรรมดา ในฐานะ Elementalist ใบหน้าของ ZhaoYueru เต็มไปด้วยความตกใจ ม้วนเวทมนต์นี้คืออะไร ม้วนเวทมนต์ที่ขายในร้านเวทมนต์ย่อมไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์เช่นนี้ได้แน่นอน เพียงแค่คาถาเท่านั้น ก็เพียงพอจะทำให้มานาไฟในพื้นที่รวมตัวอย่างรวดเร็ว และเป็นความรุนแรงที่ไม่มีที่เทียบ การรวมตัวของมานาไฟเช่นนี้ แข็งแกร่งกว่าไฟดราก้อนสโรที่เธอใช้หลายเท่า หากซื่อเฟิงปล่อยออกมา ใครจะรู้ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ในขณะนี้ซื่อเฟิงเปิดใช้งานม้วนเวทมนต์และชักอะไบซัลเบลดออกมา ทันใดนั้น มานาไฟที่รวมตัวเหนือม้วนเวทมนต์ก็เทลงมาเหมือนประหลอด และเปลวไฟยาวกว่า 10 เมตรแต่ละเส้น ก็เจาะเข้าไปในอะไบซัลเบลด เปลวไฟอันงดงามก็ระเบิดออกมาจากรูปร่างของอะไบซัลเบลด แปลงเป็นดาบแห่งเปลวไฟทันที มันปล่อยเสียงร้องของฟีนิกซ์อย่างเลือนลาง ก้องกังวานไปทั่วบริเวณรอบๆ เป็นธรรมดาที่ทุกคนสังเกตเห็นพลังที่ยิ่งใหญ่และทนใช้ ไม่มีใครคิดว่าซื่อเฟิงจะยังมีไผ่ในแขนเสื้อที่ซ่อนเอาไว้เช่นนี้ ที่จริงแล้ว ซื่อเฟิงไม่อยากใช้ม้วนเวทมนต์ระดับ2นี้ เขาจะมีน้อยลงทีละหนึ่งแผ่นทุกครั้งที่ใช้ ยิ่งกว่านั้น ซื่อเฟิงได้รับไอเทมเช่นนี้เพียง 4 แผ่นจากป่ามูลไลท์ทั้งหมด ตอนนี้ที่เขาใช้ไป1แผ่น เขาเหลือเพียง 3 แผ่นเท่านั้น ในเวลานี้เจนเทนสโนและลิตเติ้ลซองได้ดึงมอนสเตอร์เมคานิคอลทั้งหมดมาที่บริเวณกลางของหลุมใหญ่แล้ว จากนั้นพวกเขาก็วิ่งมาหาซื่อเฟิง มอนสเตอร์เมคานิคอลเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ 40 หลา 30 หลา 20 หลา 10 หลา อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงยังไม่ได้ลงมือเลย เขาเพียงยืนเงียบๆด้วยมือถือดาบที่เจิดจ้าและเร่าร้อน ขณะที่เจนเทิลสโนและลิตเติ้ลซองวิ่งผ่านซื่อเฟิงไป ซื่อเฟิงก็ลงมืออย่างทันที ฟันด้วยใบมีดลุกโชน เวทมนต์ระดับ2 FlameBladeDance ในพริบตา การฟันของซื่อเฟิง ปล่อยเปลวไฟสีแดงเข้มนับไม่ถ้วน เปลวไฟที่เผาผลาญเหมือนมหาสมุทรกลืนกินกองทัพเมคานิคอลทั้งหมดในทันที เปลวไฟรูปครวย เผาทุกสิ่งในระยะ 60 หลาจนเป็นเถ้าถ่าน แม้ว่า Mechanical Warrior จะมี HP 3,000 พวกมันก็ยังไม่สามารถทนต่อความเสียหายจากการโจมตีนี้ได้ เนื่องจากพวกมันทั้งหมดกลายเป็นกองโลหะเศษ ในขณะเดียวกัน ประสบการณ์ของซื่อเฟิงเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เพิ่มขึ้นเป็น 37%ของเลเวล 6 สมาชิกปาร์ตี้คนอื่นๆ ก็ผ่านจากเลเวล 5 ไปทีละคน ทั้งหมดถึงเลเวล 6 ความเร็วในการ level up ของพวกเขาน่าทึ่งเกินไป สายตาของทุกคนจึงมุ่งไปที่ของรางวัลที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น ความยินดีก็ทะลักขึ้นสู่หัวของเขาทันที ซื่อเฟิงเจ๋งเกินไป เขาใช้การโจมตีเดี่ยวฆ่ามอนสเตอร์ชั้น Elite เลเวล 9 ทันที แม้ว่าเขาพึ่งพาไอเทมภายนอกเพื่อทำเช่นนั้น แต่การสามารถได้รับไอเทมเช่นนั้น ก็ยังคงเป็นข้อพิสูจน์ความสามารถของเขา หากพวกเขาทำกระบวนการนี้อีกหลายครั้ง พวกเขาจะสามารถถึงเลเวล 10 ได้ทุกเมื่อ ในเวลานี้เจนทันสโนก็ยินดีกับการรบสองของเธอใน quest ของเขาเช่นกัน เพียงแค่ EXP ที่พวกเขาได้รับก็ทำกำไรใหญ่แล้ว พี่แบล็กเฟลม พี่ใช้ม้วนกระดาษอะไร มันทนพลานจังเลย ZhaoYueru กระพริบตาใส่ซื่อเฟิง ถามอย่างอยากรู้ ม้วนเวทมนต์ระดับ2ซื่อเฟิงพูดเรื่อยๆ พี่แบล็กเฟลม หนูจะซื้อได้ที่ไหน ZhaoYueru หลงใหลในมวลเวทมนต์นี้ หลังจากเห็นความสามารถในการทำลายล้างของมัน แม้ว่าเธอจะต้องใช้เงิน 10 เหรียญเงินเพื่อซื้อหนึ่งแผ่นก็คุ้มค่า ซื่อเฟิงส่ายหัว พูดพร้อมรอยยิ้ม ไอเทมนี้ซื้อไม่ได้ มันจะปรากฏขึ้นโดยบังเอิญเมื่อเปิดหีบสมบัติระดับสูงเท่านั้น โอ้ ZhaoYueru ผิดหวังเล็กน้อย ซื่อเฟิงอาจจะพ่นเลือดออกมา หากเขารู้ว่า ZhaoYueru คิดว่าจะซื้อมวลเวทมนต์ระดับ 2 ได้เพียง 10 เหรียญเงิน ไม่มีใครจะขายมวลเวทมนต์ระดับ 2 นั่นเป็นเพราะไอเทมนี้มีค่าเกินไป หากใช้ในจุดสำคัญ เป็นไปได้ที่จะสร้างสถานการณ์กลับตัว ในชีวิตที่แล้วของซื่อเฟิง มีกิลด์ใหญ่หลายแห่ง เสนอราคา 2-3 เหรียญทองสำหรับมวลเวทมนต์ระดับ 2 แต่ก็ยังซื้อไม่ได้ หากไม่ใช่เพราะความสำคัญของ quest นี้ ซื่อเฟิงคงไม่เต็มใจใช้ม้วนกระดาษนี้ เจนเทิลสโนว์เดิมทีอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมวลเวทมนต์ เพราะไอเทมนี้มีประโยชน์เกินไป อย่างไรก็ตาม หลังจากได้ยินน้ำเสียงของซื่อเฟิง เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกเจ็บใจที่ต้องใช้ไอเทมนี้ แม้แต่หัวหน้าช่างตีเหล็กที่ร่ำรวย และเก่งก็ยังรู้สึกเจ็บใจ จินตนาการได้ว่าไอเทมนี้หายากขนาดไหน อย่างไรก็ตาม เมื่อเจนเทิลสโนว์ได้ยินว่าเธอสามารถได้รับไอเทมเช่นนี้จากหีบสมบัติระดับสูง เธอคิดในใจว่าเธอจะให้ผู้เล่นจากกิลด์ของเธอจดบันทึกเอาไว้ ต่อมาทุกคนเริ่มทำความสะอาดของรางวัล มีมอนสเตอร์ชั้น elite จำนวนมากในหมู่มอนสเตอร์เมคานิคอลกว่า 800 ตัว ดังนั้นจึงมีไอเทมหลายชิ้นหล่น ในจำนวนนั้นไม่ขาดแคลนอุปกรณ์ทั่วไปเลเวล 7 ถึงเลเวล 8 มีอุปกรณ์บรอนซ์กว่า 30 ชิ้น และหนังสือสกิลหลายเล่มด้วย คุณค่ามอนสเตอร์พวกนี้ทั้งหมด แล้วเราไม่ได้ช่วยอะไรมาก ดังนั้นเราจะไม่เอาอุปกรณ์หรือหนังสือสกิล เจนเทิลสโนว์แลกเปลี่ยนไอเทมทั้งหมดให้ซื่อเฟิง หลังจากเธอจัดเรียงของรางวัลเสร็จ อย่างไรก็ตามชิลวอริเออร์เริ่มน้ำลายไหล เมื่อเขามองอุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับ MT เขาไม่เต็มใจที่จะแยกจากพวกมันอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่กล้าคัดค้านการให้ทุกอย่างแก่ซื่อเฟิง พวกนายช่วยได้มาก เราแบ่งตามความต้องการของอาชีพ ส่วนหนังสือสกิลพวกนี้ข้าจะเอาไว้ ซื่อเฟิงเก็บหนังสือสกิลทั้งหมดเอาไว้ เพราะเขาค้นพบสกิลพิเศษ Precision Throw ในหมู่พวกมัน สกิลนี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา ส่วนอุปกรณ์บรอนซ์มีค่าเพียงไม่กี่เหรียญทอง จึงไม่มีค่าสำหรับเขานัก อุปกรณ์ที่เขาสวมใส่อยู่ตอนนี้ คือชุดอุปกรณ์ซิลเวอร์มูน ซื่อเฟิงไม่วางแผนเปลี่ยนอุปกรณ์ในขณะที่เขายังต่ำกว่าเลเวล 10 ส่วนบรักกี้และคนอื่นๆ เขาจะหาอุปกรณ์ที่เหมาะกับพวกเขามากกว่า แม้ว่าอุปกรณ์จะไม่มีประโยชน์มากนักสำหรับซื่อเฟิง แต่พวกมันมีประโยชน์มากสำหรับเจนเทิลสโนว์ฉันจะรู้สึกอายหากจะรับพวกมันไร้ประโยชน์ ฉันซื้อทั้งหมดเป็นอย่างไร ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเกมเพียงพอในมือ ฉันจ่ายด้วยเครดิตได้ไหม เจนเทิลสโนว์ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณซื่อเฟิง จึงถามเบาๆ จ่ายด้วยเครดิตก็ได้เช่นกัน ซื่อเฟิงเต็มใจเป็นธรรมดา ในเวลาไม่นาน เจนเทิลสโนว์โอนเครดิต 50,000 ให้ซื่อเฟิง ทำให้ซื่อเฟิงร่ำรวยขึ้นอีกครั้ง แล้ว Mechanical Knight ที่เหลือล่ะ คุณจะใช้มวลเวทมนต์อีกไหม เจนเทิลสโนว์มองไปยัง Mechanical Knight กว่า 100 ตัว ที่เฝ้าประตูใหญ่ถามด้วยความคาดหวัง มวลเวทมนต์ระดับ2กำจัดพวกมันไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นข้าไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันเพื่อเข้าไปในนั่นข้าแค่ต้องดึงพวกมันออกไป เมื่อซื่อเฟิงได้ยินเจนเทิลสโนว์พูดเช่นนั้น หน้าผากของเขาไม่สามารถช่วยได้แต่เหงื่อออก มวลเวทมนต์ระดับ2ไม่ใช่กระหล่ำปลี บางอย่างที่เขาสามารถสูญเสียได้ ให้ฉันจัดการแล้วกัน เจนเทิลสโนว์มองภูมิประเทศและใคร่ครวญลึก เธอรู้สึกว่าน่าจะไม่มีปัญหาในการทำงานให้สำเร็จ นี่คือ Speed Scroll และ Return Scroll บางแผ่น ตราบใดที่พวกนายวิ่งออกจากหลุมใหญ่ พวกมันจะไม่ไล่ต่อ หลังจากออกจากการต่อสู้ พวกนายทั้งหมดสามารถใช้ Return Scroll เพื่อออกจากที่นี่ ซื่อเฟิงอธิบาย และหยิบม้วนกระดาษหลายแผ่นออกมา เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังจะแยกจากกัน ZhaoYueru รู้สึกไม่เต็มใจในใจ เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่เธอรู้สึกได้ถึงความสบายใจ และความปลอดภัยเมื่ออยู่กับซื่อเฟิง พี่แบล็กเฟลมเราเป็นเพื่อนกันเถอะ พรุ่งนี้เราจะเข้า dungeon เลเวล 5 พี่มาร่วมกับเราไหม ZhaoYueru พูดขึ้นมาทันที เจนเทิลสโนว์ประหลาดใจเล็กน้อย เธอมอง ZhaoYueru ด้วยรอยยิ้มที่ไม่ได้ อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกที่เลวร้าย โดยซื่อเฟิงอยู่รอบๆ โอกาสในการล้าง dungeon เลเวล 5 ของพวกเขาจะยิ่งใหญ่ขึ้น เออ ซื่อเฟิงไม่คิดว่าแม่มดตัวนี้จะอยากเป็นเพื่อนกับเขาจริง ๆ ยิ่งกว่านั้นเธอยังเชิญเขาไป dungeon ด้วย พฤติกรรมของเธอตอนนี้แตกต่างจากก่อนหน้านี้เกินไป เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ แต่พรุ่งนี้ข้ามีธุระ เราจะไป dungeon ด้วยกันเมื่อข้าว่างในอนาคต ซื่อเฟิงปฏิเสธคำเชิญอย่างยุทธศาสตร์ เพราะเขาไม่สามารถแบ่งตัวเป็นสองคนได้ ส่วนเรื่องการเป็นเพื่อนกัน ซื่อเฟิงมีวงการเพื่อนอิสระอีกวงหนึ่ง หลังจากสวมหน้ากากปีศาจ ดังนั้น คนอื่นจะไม่สามารถค้นพบปัญหาใด ๆ ได้ งั้นเราเป็นเพื่อนกันแล้วกัน ZhaoYueru กัดริมฝีปากเบาๆ เธอผิดหวังเล็กน้อย ที่จะไม่สามารถไป dungeon กับซื่อเฟิงได้ทันที อย่างไรก็ตาม การที่เธอสามารถเป็นเพื่อนกับเขาก็ยังดี เธอจะสามารถติดต่อเขาได้ง่ายขึ้นในอนาคต หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้าซื่อเฟิงจะเข้าสู่พื้นที่ลึกลับที่ Mechanical Knight เฝ้าอยู่ เขาจะพบอะไรในนั้น ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 88 เส้นทางสู่ความลับ 88 เส้นทางสู่ความลับ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม @sh.shopee.co.th/50no93irw nanomachine รวม @sh.shopee.co.th/1vnyhde ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป